เรื่องราวในเมืองเมล่อนเพจกาวตอนเมื่อไททันบุกเมืองเมล่อน EP 2 ซึ่งก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่านัดลงคลิป6 โมงพรุ่งเมื่อวานใช่ไหม แต่พอดีมันไม่ทันครับ ไปทำธุระมาก็ขอโทษด้วยมา เดี๋ยววันนี้เราจะมาลงให้นะครับ มา นี่ทหารที่จำได้ไหมครับ EP 1เหลือกัน3คน แล้วก็บวกอีก2คนเพิ่มเข้ามาก็คืออยู่ที่ฐานนะครับ ไปเอา2คนมาอีกอยู่ที่ฐาน เหลือ2คนสุดท้าย แล้วดูซิว่า EP 3จะเหลือแค่กี่คน แล้วอันนี้ก็เป็นทหารป้อมปืน เขามารับสมัครเป็นทหารปืนนะ โอเค แล้วก็มีรถถัง1คัน แล้วตอนนี้เราก็ได้สร้างกำแพงสูง50 เมตรเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่ามันยังมีไททันที่สูงกว่ากำแพงอีกเหรอเนี่ย จริงๆตัวนี้มันสูง 17 เมตรนะทุกคน แต่ว่าผมมันมอดอะมอดมันสูงเกินก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่มองเป็นแบบไททันดุๆก็แล้วกัน อันนี้คือไททันลิงนะ มันจะปาก้อนหินใช่ไหมทุกคน ในการ์ตูนใช่ มันจะปาก้อนหิน โอเค ไททันที่สูงกว่ากำแพง อันนี้น่าจะสูงประมาณ 80 เมตรเลยก็ได้ เอ้ยไม่ใช่ น่าจะสูง 80 เมตรนั่นแหละ เออเนี่ย ประมาณเนี้ย พังกำแพง มันพังกำแพงอีกแล้ว โอ้ย ช้าหนัก เอากำแพงออกไปเลย เฮ้ย ไททันลิงมันมาแล้วพวกเรา ทหารป้อมปืน ยิงมัน คนกลางแหละยิงเลย ปัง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  ไม่โดนเลย ปาก้อนหิน ก้อนหินเล็ก โอเคปาไปเลย ฮิวพวกเราหลบก้อนหินระวังก้อนหินไหมพู รถถัง เอ้ยฉันว่าปาก้อนหินมันไม่เห็น work อะไรเลยเนี่ย ฮะฉันรู้แล้วฉันต้องไปหาก้อนหินที่ก้อนใหญ่ๆก็แล้วกันนะ ยอฮ่าฮ่า นี่แหละก้อนนี้ที่ฉันหาเจอมาได้ ย่อ ไม่ ปาไปเลย หนักก็หนัก เอ้ย พวกเราก้อนหินมันมาพวกเราเอ้ยเอ้ยรถถังรถถังว้าว โอ้ย เฮ้ยพวกเราระวังรถถังพังไปแล้ว เฮ้ยพวกเราก้อนหินระวัง โอเคมันปลิวไปแล้ว เฮ้ยไม่ไหวแล้วก้อนหินไม่เห็น work เลย แต่ฉันถนัดปาก้อนหินฉันไม่ถนัดการต่อสู้ระยะไกล เพราะฉะนั้น ก็จับเขามากินเลยก็แล้วกันนะ ฮ่าฮ่าฮ่าเสร็จแล้วพวกแก ฮ่า รับปาก ลาบคนลาบคนของโปรดฉันเลย เอ้ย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 ยิงเร็วยิงยิงปังปังปัง ปัง โอ้อ้าวโดนยิงแต่ฉันไม่เป็นไรหรอกเพราะฉันเนื้อแข็งมาก เนื้อเหนียวด้วย อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยทหารระวังทหารไม่ไม่ ลาบคนของโปรดฉัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวัง ช่วยด้วยฉันโดนจับอ้าว โอ้ย ฉันโดนจับช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย ว้าวว้าว อ้าว อะไรเนี่ย ทำไมฉันหยิบคนไม่ได้อะ คนมันบั๊กเหรอ โอ้ยไม่นะทหารตุยหมดเลย อุ้ยนั้น หยิบขึ้นมาเอ้ยเอ้ยเอ้ยช่วยด้วยเอ้ยฉันโดนหยิบ พลังหยิบของฉัน สามารถหยิบแบบ ไม่ต้องอยู่ระยะไกลใกล้ก็ได้ เอ้ย ช่วยด้วยฉันกำลังจะโดนกินแล้ว เอ้ย รับคนมาแล้ว อดใจรอไม่ไหวแล้ว เอ้ย โอ้ โอ้ เอ้ย คนล่องหนเหรอเนี่ย โอ้ย ไม่ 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 นี่กันแล้ว ปอบ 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 ปากฉันเล็กอะฉันกินไม่ได้อะ โอ้ย แต่ฉันอยากกินมากๆ เพราะฉะนั้น ฉันก็ต้องอ้าปากหน่อยๆแหละ เอา โอ้ย ทนไม่ไหวแล้ว ฉันไปดีกว่า กินอะไรก็กินไม่ได้ โอ้ย เรียกไททันลูกน้องมาดีกว่า ไททันลูกน้องเกิดแล้ว โอ้ย ทหาร เอ้ย ฮ่าฮ่า เอ้ย มันไม่เป็นไรเลย มันมีพลังฟื้นฟูร่างกาย เอ้ย อ๋อ ฮ่าฮ่าฮ่า ได้เวลาแซบแล้ว ได้เวลาแซบคนเดียวอีกแล้ว เอ้ย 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 อย่าจับ จับฉัน อย่าจับฉัน ไม่ ไม่ เข้าปากเลย อ่าฮ่าฮ่าฮ่า แย่ งอม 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 เอาปากออก โอ้ย โอ้ย อย่ากินฉันนะ ไม่คิดจะช่วยกันเลยเหรอ เฮ้ย ไม่คิดจะช่วยกันเลยอะ ว้า ช่วยด้วยอะ ว้าว งอม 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 อุ้ย ทำไมเลือดไม่เข้ม ไม่เห็นอร่อยเลย ใส่มันแก่แล้วมั้ง เลือดเลยไม่เข้ม เยี่ยม งอม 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 โอ้ย อย่าออกไปสิ อร่อยจังเลย กัดเลย กัดเลย อ่ะ อร่อยดี เฮ้ย มันกินทหารเราไปหมดแล้ว นั่นเจอนี่ วิชาดาบมังกร ไป อ๋อแล้วโจนี่ ฟันท้ายคอ ไอ้ไอ้ฉันโดนกินได้ไง หัว เหลือทหารแค่ 4 คน เอ้ยนะจูดี้แกทำเพื่อนฉันเหรอ <coughs> เอ้ยไม่นะแทงตาเฮ้ย โอ้ย โอ้ ตัวกัดขึ้นเร็ว โอ้ย โอ้ เฮ้ยทำไมผู้ชายถ้ามันแข็งแกร่งยังไง ยอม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  นั่นแหละ ฉันชอบดี ยับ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  ยับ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  ฮ่าฮ่าเอเลน เอเลน เฮ้ยเอเลนนายสู้ๆนะ เฮ้ย เฮ้ยฉันหวังว่าฉันจะไม่โดนกินนะ เฮ้ยแต่ฉันมีความลับอยู่นะฉันจะไม่มีวันบอกใคร เพราะฉันเวลาฉันเจ็บปวดฉันจะไม่รู้สึกอะไร แต่ว่าฉันจะกลายเป็นไททันได้ แต่ไม่มีคนรู้หรอก เอ้ยโจนี่เอ้ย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  ไอพ่นเป็นไรเนี่ยไอพ่นทำไมบินไม่ได้เว้ยโอ้ยแขนขาดโอ้ยโอ้ย ตามในเรื่องเลยแขนขาด เออโอ้ย เฮ้ยเอลินนายไม่ไหวแล้วเหรอ เดี๋ยวฉันไปช่วยเอง อย่าไปนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย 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 เพื่อน ฉันมาช่วยแล้ว ฮะ ออกไป เออ เออเออ เออเออ เอเลนนายจะโดนกินแทนแล้วนะ นายออกมา โอ้ เอเลน เอเลน นำโอ้ ฮะ กลืน งอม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  จบจบจบ อร่อยจริงๆ โอ๊ยทำไมฉันรู้สึกปวดท้องอ่ะ โอ๊ยปวดท้องปวดท้อง ที โอ๊ย เพื่อนอะไรมันออกมาจากปากนายอ่ะอ้าว เฮ้ย มันเอเลน โอ้ย เฮ้ย เพื่อน ตุยเลย ร่างสลายไปกับตา โอ้ โอ้ โดนแล้ว แล้วก็ตุย นั่นมันมนุษย์ดิ ใจเย็นใจเย็นครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ท่านคือใคร ฮะเอเลนเหรอ เอเลน เอ้ยเอ้ยเอเลนเอเลน มิกาซะเอง อุ้ย เราต้องไปผ่าต้นคอของเอเลนนี่ เดี๋ยวเอเลนจะ รวมร่างไททันจนกลายเป็นไททัน 100% มิกาซะพาคอ เอฟ ชิง เอเลนตื่นได้แล้ว เอเลน เอเลนตื่นแล้ว เอเลน เอเลน และเรื่องราวของไททัน EP 2 ก็ได้จบเพียงเท่านี้ เพราะฉะนั้นคนรอดมีแค่สองคน มิกาสะกับเอเลน ติดตามรับชม EP 3